หลวงกิจ Channel ครับ วันนี้เอากระกระท่อมและก็ซุ้มศาลาไม้ไผ่มาฝากนี่คนนี้น้องโต้งโต้งสวัสดีครับ ครับเป็นไงมั่งวันนี้
วันนี้ก็
เงียบนิดนึงอากาศครึ้ม
อากาศครึ้มๆเลยครับเงียบๆครับ
อ่าโอเคนะวันนี้เราก็ถ่ายแบบมืดๆไปหน่อย
ครับ
ครับไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ซุ้มสองระดับ
ซุ้มซุ้มต่างระดับ
อ่าลองใช่ศาลา
ซุ้มแบบ
ศาลาหลังใหญ่ครับ
อ่าศาลาหลังใหญ่
สองระดับเลย
ฝั่งนี้กว้างเท่าไหร่ตรง
ตรงนี้ครับ หน้ากว้างตัวนี้มันสองเมตรสองเมตรสามสิบเซน
สองเมตรสามสิบแล้วลึกไปนู่นนะ
สามเมตรแปดสิบครับ
อ้าวแล้วเข้าทางไหน
ทางนี้
เอาลองพานำหน่อยพานำหน่อย
มาทางนี้เลยครับ
อ่ะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะอยู่ที่สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สดๆครับแบบสดๆครับมาเลยฮะ
อ่า
เลยครับ
อ๋อต่างระดับก็คือนั่งตรงนี้ได้ด้วย
นั่งเป็นตัว L ครับจะขึ้นด้านนี้
อันนี้มีโต๊ะให้ไหม
มีครับกำลังทำอยู่ทางโน้นครับ
อ่าโต๊ะไม้ไผ่นู่นนู่นใช่ไหมที่น้องผู้หญิงยืนอยู่
ใช่ขนาดอยู่ที่เมตรห้าแถมให้ครับแถมให้
แถมแถมให้ด้วย อืม
เอาไว้นั่งทานนะครับนั่งทานนั่งดื่มปาร์ตี้ได้
อ้าวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งจากนี่ไปนู่นสองเมตรสามสิบ
สองเมตรสามสิบ
จากตรงนี้เสานี้แล้วก็มาตรงนี้
สามเมตรแปดสิบ
สามเมตรแปดสิบแล้วช่องกลางขึ้นนี่กี่กี่เมตร
ช่องกลางเราแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงที่หนึ่งหน้าชานเนี้ยเมตรหกสิบ
เมตรหกสิบ
อ่ะตัวห้องนี้อีกสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบนะตรงนี้ก็
รวมก็เป็นสามเมตรแปดสิบ
ตรงนี้ก็คือนั่งห้อยขาเป็นรูปตัว แอล ได้
อ่าครับเอามานั่งนี้
อะแต่เกิดว่า อ่าก้างเบิร์นนี่ก็คือนั่งพนักพิงได้เป็นตัวยู
ได้ นอนก็ได้กางเต็นท์ก็ได้แขวนเปลก็ดีได้หมด
อ่านี่เหมาะร้านส้มตำเลยนะ
ฮะ
ร้านส้มตำ
โอ้โหเหมาะครับ
เหมาะนะ
ส้มตำไก่ย่างร้านอาหารร้านกาแฟ
อ่านั่งกินตรงนี้ก็ได้
ครับ
อ่ามีโต๊ะให้แล้วก็นั่งกินข้างบนก็ได้
ได้ครับแบบนั่งแบบนี้โต๊ะทางนี้เนาะกำลังทำอยู่
อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วถามนิดนึง หลังนี้ราคาเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันนี่ผมจะต่อรองได้ไหมเนี่ย
ใกล้ๆก็ได้อยู่นะ
ได้นะเอ
<laughs> ไกลๆมีบวกนะไกลๆมีรถครับ
อ เออ เหรอ
อ่าว่ากันเดี๋ยวคุยกัน
อ่ะส่งฟรีกิโล
เอ่อร้อยห้าสิบครับสำหรับหลังนี้
อ่าหลังนี้เพราะว่าหลังเล็กเนาะ
ร้อยห้าสิบครับ
เพราะมันถ้าเป็นกระท่อมนี่คือประมาณสองร้อยโล
สองร้อยขึ้นไป
สองร้อยขึ้นไป
สองร้อยเลย
แต่ถ้าเป็นซุ้มศาลาแบบนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ แบบนี้ก็ ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อันนี้ก็คุยกันได้ คุยกันได้ครับ
โอ้ขายถูกฝีมือดีอ้าวบอกถามนิดหนึ่งนี่คือไม้ไผ่อะไร
ครับ เขาเรียกไผ่ตรง
ไผ่ตรง
บางบ้านก็เรียกไผ่บง
อ่าไผ่บง
แล้วแต่ชื่อเรียก
เฮ้ยนี่มอดกินหรือเปล่า
ไม้ไผ่มอดกินแน่นอนครับถ้าไม่ไม่ทำอะไรกับมันนะ
มอดมอด เอาย้ำอีกที
อ่าแต่ถ้าไม่ถ้าสมมติไม้ไผ่อยู่เฉยมอดกินครับ
อ่า
เราต้องรักษา
อ่ารักษา
หนึ่งน้ำยาล่ะเราต้องพ่น
อ่า
คือจะสองอย่างครับมันจะมีไม้ไผ่สดที่เรามาทำ
เฮ้ยนี่ไอ้ผมไปพ่นแล้วเนี่ยเจ้าของไปพ่นให้ผมเหรอ
อันนี้พ่นครับ
อ่าพ่นแล้ว
พ่นแล้วครับ
แล้วหยอดไปในนี้ไหมในในบ้องไม้ไผ่ไหม
โอ้ต้องอัดเข้าไปเลย
หยอดไว้เหรอ
อ่าเวลาเราเจาะโพรงเจาะโพรงใช่ไหมเราไม่ได้แช่
อ้าวสรุปว่าร้านไผ่สีทองนี่คือการมอดเรียบร้อยแล้ว
ต้องอัดน้ำยาครับ ครับกันครับต้องกัน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ไปก็ต้องดูแลรักษาด้วย
ต้องดูแลครับ
อยู่ได้กี่ปี
อายุตัวนี้ก็ห้าปีขึ้นไปนะ
ห้าปี
ครับยังต่ำนะอาจจะหกเจ็ดอยู่ที่คนดูแล
อ่าซุ้มศาลาเนี่ยเหมาะทำอะไรได้มั่งนอกจากร้านขายส้มตำร้านอาหาร
รีสอร์ท
รีสอร์ท
ครับ
วางหัวไร่ปลายนา
อ่าใช่เฝ้าสวนเฝ้าไร่
เอาไปตั้งสวนวางหน้าบ้านไว้นั่งเล่น
ครับ ใช่ตอนรับแขก
หนึ่งหมื่น ห้าพันบาท
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ส่งฟรีถ้าเป็น
ครับ
ศาลาหรือว่าซุ้มเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบ
ใช่
แต่ถ้าเป็นกระท่อม
กระท่อมสองร้อยขึ้นไปสองร้อยโล
ผมต้องการหลายหลังนี่สั่งทำกี่วันเสร็จ
หลายหลังก็ต้องมาคุยกันว่าคิวงานมีไหม
อ๋อ
ครับสมมติอย่างเช่นหลังเนี้ย ช่างเขาทำอยู่สองถึงสามวันใช่ไหม
เออเออ
ก็คำนวณแหละว่าเราต้องการกี่หลัง
โอเค โอเค
หลายหลังก็มาคุยราคาดีลกัน
อ่ะ
จะรับไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ราคาส่ง ก็มาคุยกันว่าจะราคายังไงดีมาคุยกันครับ
อ่า ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่อันนี้เขาเรียกบ้านเขานันทาครับ
อ่ะอีกทีหนึ่ง
หมู่หมู่บ้านเขานันทาเขานันทาครับแล้วก็ติดถนนสุวรรณศรเลย
อ่า สุวรรณสอน
ครับตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
อ่า
ติดต่อง่ายๆศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก ห้า สี่ หนึ่ง add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลย
อยากดูผลงานมีเพจไหมเนี่ย
อ่าเพจร้านอ่ากระท่อมไม้ไผ่ร้านไผ่สีทองเข้าไปเลยเข้าไปดูเลย
อ่า อ่าเปิดก็ add ไลน์ได้ขอพิกัดตำแหน่งได้หมด
ได้เลยครับ
โอเคนี่คือน้องโต้งนะ
มาคุยกันครับ ครับ
ร้านไผ่สีทองข้อมูลพอประมาณคลิปนี้ต้องลาน้องโต้งก่อนครับสวัสดีครับน้องโต้งครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ